ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกียร์ชิปการาจวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในตลาดอาเซียนและรวมถึงประเทศไทย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi X-Force HEV รถยนต์ไฮบริดรุ่นแรกของตระกูล X-Force ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความหรูหรา ความประหยัดและเทคโนโลยีที่ทันสมัย Mitsubishi วางตำแหน่งรถคันนี้ให้เป็นคู่แข่งโดยตรงของ Toyota Corolla Cross HEV และ Honda เอช อาร์ วี E HEV แต่สิ่งที่ทำให้ X-Force HEV แตกต่างคือการออกแบบที่ล้ำสมัย ความเป็นเอกลักษณ์ของค่าย Mitsubishi และการใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้ทั้งสมรรถนะและความคุ้มค่าก้าวข้ามคู่แข่งอย่างน่าจับตามองการมาของ Mitsubishi X-Force HEV ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงการเปิดตัวรถ SUV รุ่นใหม่แต่เป็นการประกาศวิสัยทัศน์ของ Mitsubishi ว่าจะเดินหน้าสู่ตลาดยานยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบในอนาคต รถคันนี้จึงถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในสมรรถนะรวมถึงราคาที่ตั้งใจให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น เพื่อให้คนไทยและชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้สัมผัสกับความหรูหราและความล้ำสมัยในระดับที่ใกล้เคียงกับรถยุโรปแต่คุ้มค่ากว่าอย่างชัดเจนเริ่มจากการออกแบบภายนอก Mitsubishi X-Force HEV สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ Dynamic Shield เวอร์ชันล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้มีความเฉียบคมและดุดันมากขึ้น ด้านหน้ารถใช้ไฟหน้าเลดแบบแมทริกที่ดีไซน์เรียวยาวเชื่อมต่อกับกระจังหน้าทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi การเล่นเส้นสายรอบคันให้ความรู้สึกแข็งแรงและสปอร์ต บวกกับไฟ Daytime Running Light ทรงตัว L ที่ทำให้หน้ารถดูโดดเด่นแม้ในเวลากลางวัน ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นโค้งมนผสมผสานกับเหลี่ยมสันอย่างลงตัว สะท้อนความเป็น SUV ยุคใหม่ที่ทั้งบึกบึนและทันสมัยในด้านสีสัน รุ่นที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือสีแดงมันเงาแบบ Glossy Red ที่สะท้อนแสงได้อย่างหรูหราให้ภาพลักษณ์ทั้งพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน แต่ Mitsubishi ก็ยังนำเสนอสีอื่นๆ เช่นขาวมุกเงินเมทัลลิกดำเงาและน้ำเงินเข้มเพื่อตอบโจทย์ความชอบที่หลากหลาย ล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและเท่ในทุกมุมมอง ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงเส้นตรงที่พาดยาวเต็มฝาท้าย ให้ความรู้สึกกว้างและหรูหราในสไตล์ยุโรปเมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร จะพบกับการออกแบบที่เน้นความกว้างขวางและความหรูหราแบบโมเดิร์น เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง มีการเดินตะเข็บอย่างประณีตเพื่อสร้างความรู้สึกพรีเมียม แผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์เรียบหรู ใช้เส้นสายแนวนอนที่ทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายควบคู่กับจอแสดงผลการขับขี่ดิจิทัลขนาด สิบ นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนธีมการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่เทคโนโลยีภายในยังรวมถึงระบบเสียงรอบทิศทางจาก Yamaha ที่ Mitsubishi ร่วมพัฒนามาเฉพาะสำหรับ X-Force HEV ทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิงคุณภาพสูง พร้อมระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถเปลี่ยนสีได้มากกว่า หกสิบสี่ เฉดสีเพิ่มบรรยากาศล้ำสมัยให้กับการขับขี่ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือเบาะหลังที่สามารถปรับเอนได้มากกว่าคู่แข่ง พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่กว้างขวาง ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางในเมืองและทริปยาวต่างจังหวัดหัวใจหลักของ Mitsubishi X-Force HEV สองพันยี่สิบหก คือระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ที่ให้ประสิทธิภาพดีกว่าเดิม จุดเด่นคือการตอบสนองที่รวดเร็ว และการประหยัดน้ำมันที่เหนือกว่า SUV ขนาดใกล้เคียงกัน โดย Mitsubishi เคลมว่าอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถ SUV ที่มีสมรรถนะระดับนี้โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport และ EV โหมดที่สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะสั้นๆ เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองนอกจากนี้ Mitsubishi ยังใส่เทคโนโลยี Super All Wheel Control SAWC ที่เป็นเอกลักษณ์ของค่ายช่วยให้การยึดเกาะถนนและความมั่นคงในการเข้าโค้งดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นหรือเส้นทางขรุขระ ด้านระบบความปลอดภัย Mitsubishi จัดเต็มด้วยแพ็กเกจ Advanced Driver Assistance System ADAS ที่รวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ราคาของ Mitsubishi X-Force HEV สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะเปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มากเมื่อเทียบกับออปชันที่ให้มา หากมองในมุมของความคุ้มค่าแล้ว X-Force HEV เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในกลุ่ม SUV Hybrid เพราะได้ทั้งดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันสมรรถนะที่โดดเด่นและราคาที่จับต้องได้จริง Mitsubishi X-Force HEV ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียง SUV รุ่นใหม่แต่เป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของ Mitsubishi ให้ก้าวไปสู่อนาคตแห่งการขับเคลื่อนพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีที่ทันสมัย หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความหรูหรา ความประหยัดและสมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจรถคันนี้คือหนึ่งในคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม และสำหรับแฟนๆ Mitsubishi ในประเทศไทยนี่คือรุ่นที่น่าจะสร้างความฮือฮาและกลายเป็นรถยอดนิยมในไม่ช้าแน่นอน เมื่อพูดถึงการพัฒนาของ Mitsubishi X-Force HEV สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่ควรชื่นชมคือการออกแบบที่เน้นความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา ทีมออกแบบของ Mitsubishi ได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Robust and Ingenious ที่ผสมผสานความแข็งแรงบึกบึนของ SUV เข้ากับความฉลาดทางวิศวกรรมและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า จึงไม่แปลกที่ X-Force HEV จะกลายเป็นหนึ่งในรถที่มีดีไซน์ดึงดูดสายตาที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ด้านขนาดตัวถัง Mitsubishi X-Force HEV มีความยาวประมาณ สี่จุดสี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร และสูง หนึ่งจุดหกหก เมตร ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่ม B SUV แต่การออกแบบเส้นสายและการใช้ล้อขนาดใหญ่ทำให้รถดูมีมิติใกล้เคียงกับ C SUV ขนาดกลางผู้ขับขี่จึงได้ความรู้สึกมั่นคงและมีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างกว่าที่คิด เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และยังพร้อมสำหรับการเดินทางไกลทั้งครอบครัวสิ่งที่ทำให้ X-Force HEV โดดเด่น คือการใช้ไฟหน้า LED แบบ Full Matrix ที่สามารถปรับลำแสงอัตโนมัติตามสภาพถนนและรถที่สวนมา ฟีเจอร์นี้เคยมีเฉพาะในรถยุโรปราคาสูง แต่ Mitsubishi นำมาใส่ใน SUV Hybrid ที่เข้าถึงได้ง่ายนี่จึงเป็นหนึ่งในจุดขายที่ชัดเจน ส่วนไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์เส้นตรงเชื่อมต่อเต็มแนวฝาท้ายให้ภาพลักษณ์แบบรถหรูจากยุโรป เช่น Audi หรือ Volvo แต่มีเอกลักษณ์ความแข็งแรงในแบบ Mitsubishi ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้โดยสารมากเป็นพิเศษ เบาะนั่งคู่หน้าถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีในทุกการเดินทาง ขณะที่เบาะหลังมีการปรับเอนได้กว้างถึง สี่สิบ องศา ซึ่งหาได้ยากในรถระดับนี้นอกจากนี้ Mitsubishi ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ เช่นพื้นที่เก็บของรอบห้องโดยสารที่ใช้งานได้จริง ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี-C และ Wireless Charging ที่มีมาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังระบบปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone พร้อมฟังก์ชัน Nano X ที่ช่วยกรองฝุ่นละอองและลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในห้องโดยสาร เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองไทยที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหานี้ Mitsubishi จึงใส่ฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์สภาพแวดล้อมจริงของผู้ใช้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในด้านเทคโนโลยีการขับขี่ Mitsubishi X-Force HEV ใช้แพลตฟอร์ม Hybrid Generation ใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อความสมดุลระหว่างพลังงานและประสิทธิภาพ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่และเกียร์ อี ซี วี ที ที่ให้การตอบสนองต่อคันเร่งที่ราบรื่นและต่อเนื่อง ไม่สะดุดเหมือนเกียร์อัตโนมัติแบบดั้งเดิม เมื่อขับในเมืองจะได้ความนุ่มนวลเงียบสงบ แต่หากต้องการพละกำลังเพิ่มเติม ก็สามารถเรียกแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าได้ทันทีสมรรถนะโดยรวม Mitsubishi เคลมว่ากำลังรวมของระบบไฮบริดอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล การเร่งแซงบนถนนสายหลักทำได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งระบบ เอส เอ ดับเบิลยู ซี หรือ Super All Wheel Control ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ยังช่วยเสริมความมั่นคงในการควบคุม โดยเฉพาะเมื่อต้องขับบนถนนเปียกหรือลื่น ระบบนี้สามารถกระจายแรงบิดระหว่างล้อหน้าหลังได้อย่างแม่นยำ ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจทุกเส้นทางการทดสอบจริงในสภาพถนนประเทศไทยคาดว่า Mitsubishi X-Force HEV จะให้ความรู้สึกนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดี ตัวช่วงล่างถูกจูนมาเพื่อการใช้งานจริงในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งมักมีทั้งถนนเรียบในเมืองและถนนขรุขระต่างจังหวัด การซับแรงสะเทือนทำได้อย่างสมดุล ไม่แข็งเกินไปจนกระด้าง และไม่อ่อนจนโคลงเคลงในด้านความประหยัดน้ำมัน Mitsubishi ตั้งเป้าว่า X-Force HEV จะมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Toyota Corolla Cross HEV ที่ทำได้ราว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากนี้ยังสามารถวิ่งด้วยโหมด อี วี เพียงอย่างเดียวในระยะทางประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร เหมาะสำหรับการจราจรติดขัดในเมืองที่ต้องการลดการปล่อยไอเสียอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ Mitsubishi X-Force HEV น่าสนใจคือการบำรุงรักษาที่ง่ายและค่าใช้จ่ายไม่สูง Mitsubishi เคลมว่าแบตเตอรี่ Hybrid Generation ใหม่นี้ถูกออกแบบให้มีอายุการใช้งานยาวนานกว่า สิบ ปี และมีการรับประกันแบตเตอรี่ไม่ต่ำกว่า แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร จึงทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่ารถคันนี้ไม่ใช่เพียงคุ้มค่าในปัจจุบัน แต่ยังคุ้มค่าในระยะยาวด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Mitsubishi ไม่ยอมแพ้คู่แข่งเลยแม้แต่น้อย ระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ติดตั้งมาให้มีความหลากหลาย ตั้งแต่ Adaptive Cruise Control ที่สามารถปรับความเร็วตามรถคันหน้าและหยุดออกตัวเองได้ ระบบ Lane Keep Assist ที่ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบ Blind Spot Warning เตือนเมื่อมีรถในมุมอับสายตา Rear Cross Traffic Alert ที่ช่วยเตือนเวลาออกจากซอยและระบบ Auto High Beam ที่ช่วยสลับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้มากขึ้นในทุกการเดินทางตลาด SUV Hybrid ในประเทศไทยกำลังร้อนแรงและแข่งขันกันอย่างหนักโตโยต้าครองส่วนแบ่งตลาดมากที่สุดในปัจจุบัน แต่ Mitsubishi X-Force HEV มีโอกาสที่จะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความแตกต่าง ทั้งในด้านดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่มั่นใจและความเป็นเอกลักษณ์ของค่าย Mitsubishi ที่มีภาพลักษณ์แข็งแรงทนทานในมุมของผู้บริโภคไทย จุดเด่นสำคัญคือราคาที่คาดว่าจะเริ่มต้นเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาทจนถึงรุ่นท็อปที่ราว หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทถือว่าถูกกว่าคู่แข่งยุโรปเกือบครึ่งหนึ่ง แต่ได้ออปชันที่ใกล้เคียงหรือบางครั้งเหนือกว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไม Mitsubishi X-Force HEV จึงมีโอกาสกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาดรถ SUV ไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าสรุปแล้ว Mitsubishi X-Force HEV สองพันยี่สิบหก คือ SUV Hybrid ที่ผสมผสานทุกอย่างที่คนรุ่นใหม่ต้องการ ทั้งดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันสมรรถนะที่มั่นใจความประหยัดที่เหนือกว่าและราคาที่เข้าถึงได้หากคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ขับในเมืองก็ดี ขับทางไกลก็มั่นใจและยังได้ภาพลักษณ์หรูหราทันสมัย รถคันนี้คือหนึ่งในคำตอบที่คุ้มค่าที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก